สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาอาลองมาสำรวจการใช้แอป Webull กันนะคะสำหรับใครที่สนใจลงทุนหุ้นอเมริกา เราจะอิงจากคลิปรีวิวใน YouTube เลยค่ะ ชื่อว่ารีวิวโบรกเกอร์ Webull ในคลิปเดียวของช่อง Stock for Life Thailand เขาพาดูตั้งแต่เริ่มเลยอะฝากเงินซื้อขายจนถอนเงินจบในคลิปเดียว
ครับ ที่น่าสนใจมาก ๆ เลยก็คือ Webull เนี่ยเขาได้รับใบอนุญาตในไทยแล้วด้วยนะครับทำให้นักลงทุนไทยเราเข้าถึงหุ้นต่างประเทศได้ง่ายขึ้น แล้วก็จุดเด่นสำคัญเลยคือที่เขาให้ซื้อแบบเศษหุ้นหรือ fractional shares ได้นี่แหละครับ
ใช่ค่ะ เศษหุ้นนี่ดีเลยนะคะ
ครับทำให้ใช้เงินเริ่มต้นน้อยมาก อย่างในคลิปเนี่ยเขาเริ่มแค่ ห้า ดอลลาร์สหรัฐเอง
โห แค่ ห้า ดอลลาร์ร้อยกว่าบาทเองก็ซื้อหุ้นอย่างเทสลาได้เหรอคะ แบบนี้เอ่อรายย่อยก็เข้าถึงง่ายขึ้นเยอะเลย งั้นเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าขั้นตอนจริง ๆ มันเป็นยังไงบ้าง สมมุติเปิดบัญชียืนยันตัวตนอะไรเรียบร้อยแล้ว ขั้นแรกก็คือฝากเงินบาทเข้าไปใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ฝากเงินบาทเข้าไปก่อน แต่ว่าเงินบาทเนี่ยมันยังเอาไปซื้อหุ้นอเมริกาโดยตรงไม่ได้
อ๋อค่ะ
ครับ ต้องผ่านด่านสำคัญก่อน ก็คือต้องแลกเป็นเงินดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งในคลิปรีวิวเขาแลกเงินไป สองร้อย บาทเอ่อได้มาประมาณ ห้าจุดแปดสี่ ดอลลาร์ ตรงนี้ต้องบอกว่าอัตราแลกเปลี่ยนณตอนที่เราแลกก็มีผลกับจำนวนเงินดอลลาร์ที่จะได้นะครับ
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ พอมีเงินดอลลาร์พร้อมแล้วก็ถึงเวลาเอ่อไปเลือกซื้อหุ้นกัน การซื้อแบบเศษหุ้นนี่เขาบอกว่าต้องซื้อตอนตลาดอเมริกาเปิดเท่านั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ต้องเป็นช่วงเวลาที่ตลาดสหรัฐเปิดก็คือประมาณสองทุ่มครึ่งถึงตีสามบ้านเรา ตามเวลาไทย วันจันทร์ถึงศุกร์
อืม แล้วก็มีขั้นต่ำด้วย
ครับ ขั้นต่ำคือ ห้า ดอลลาร์ แล้วก็ต้องระบุเป็นจำนวนเต็มด้วยนะครับ จะใส่ ห้าจุดห้า ดอลลาร์แบบนี้ไม่ได้ ต้อง ห้า หก เจ็ด ดอลลาร์ไปเลย อันนี้เป็นเอ่อข้อสังเกตของแอปเขา
อ๋อค่ะ ต้องใส่เป็นเลขกลมๆ ไปเลย ในคลิปเนี่ยเขาซื้อหุ้นเทสลาค่ะ ใช้คำสั่งแบบ Market Order ก็คือซื้อณราคาตลาดตอนนั้นเลย แล้วก็ใส่จำนวนเงินไป ห้าดอลลาร์ เอ่อ ต้องดูปุ่มดีๆ นิดนึงนะคะ สีเขียวคือซื้อ สีแดงคือขาย กดผิดนี่แย่เลย
ครับ ฮ่าฮ่าใช่เลยครับ การใช้ Market Order ก็สะดวกดีนะครับ มันทำให้เราได้หุ้นเร็ว ได้ราคาที่ดีที่สุดณวินาทีนั้นเลย แต่ก็ต้องยอมรับนิดนึงว่าราคาอาจจะไม่ได้เป๊ะๆตามที่เราเห็นตอนกด เพราะตลาดมันแบบว่า มันเคลื่อนไหวตลอดเวลา อาจจะมีขยับนิดหน่อย
ค่ะ เข้าใจได้ค่ะ เป็นธรรมชาติของ Market Order เนอะแล้วพอเราอยากจะขายล่ะคะ สมมติได้กำไรแล้ว หรืออยากเปลี่ยนตัวลงทุน ขั้นตอนมันจะคล้ายๆตอนซื้อไหมคะ
คล้ายกันมากครับ ก็เข้าไปที่พอร์ตเราก่อน เลือกหุ้นตัวที่เราถืออยู่ อย่างในคลิปก็คือ Tesla ที่ซื้อมา ห้า ดอลลาร์ ตอนจะขายเนี่ยมูลค่ามันขึ้นมาเป็น ห้าจุดหนึ่งหนึ่ง ดอลลาร์แล้ว เราก็แค่กดปุ่มขายหรือ sell ที่เป็นสีแดง ๆ นั่นแหละครับ
อ๋อ ปุ่มสีแดงแล้วก็เลือก Market Order เหมือนเดิม เพื่อให้ขายได้เร็ว
ใช่ครับ เลือก Market Order แล้วก็ระบุจำนวนหุ้นที่เรามีทั้งหมด อย่างในคลิปเนี่ยเขามีอยู่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สองสองหกแปด หุ้น ก็ใส่ไปทั้งหมดเลย แล้วก็กดยืนยันคำสั่งขาย
ๆ ค่ะ คือต้องเช็คดีๆว่าเป็นคำสั่งขายนะคะ
ครับผมสำคัญมาก และพอขายสำเร็จ เงินก็จะกลับเข้ามาในบัญชีเราเป็นเงินดอลลาร์สหรัฐ
อืม เงินดอลลาร์กลับมาแล้ว แต่ยังเอาไปใช้ในไทยไม่ได้ ก็ต้องแลกกลับเป็นเงินบาทก่อน
ใช่ครับ ต้องแลกกลับ
ซึ่งในคลิปเนี่ยตอนแรกเขามี ห้าจุดหนึ่งหนึ่ง ดอลลาร์ แต่เหมือนตอนแลกกลับจริง ๆ ได้มาประมาณ ห้าจุดเก้าห้า ดอลลาร์ อาจจะรวมกับเงินเก่า แล้วแลกเป็นบาทได้มาประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาท เหมือนจะมีหักค่าอะไรไปนิดหน่อยนะคะ
ครับ ก็อาจจะเป็นส่วนต่างอัตราแลกเปลี่ยนตอนขากลับ หรืออาจจะมีค่าธรรมเนียมแฝงเล็ก ๆ น้อย ๆ ตอนแลกสกุลเงิน ซึ่งอันนี้ต้องดูรายละเอียดของโบรกเกอร์อีกที แล้วก็ที่สำคัญคือ ตอนถอนเงินบาทออกจาก Webull เข้าบัญชีธนาคารไทยเราเนี่ย มีค่าธรรมเนียมด้วยนะครับ ยี่สิบ บาทต่อครั้ง
อ๋อ มีค่าธรรมเนียมถอน ยี่สิบ บาทหักจากยอดที่เราถอนเลย
ใช่ครับ จะหักจากยอดนั้นไปเลย
ขั้นตอนสุดท้ายก็คือกดถอน ระบุจำนวนเงินบาทที่ต้องการ แล้วก็รอเงินเข้าบัญชีธนาคารเราเป็นอันเรียบร้อย
ครับผม โดยรวมจากในคลิปรีวิวก็ทำให้เห็นภาพรวมเลยนะครับว่าการลงทุนหุ้นอเมริกาผ่าน Webull ในไทยเนี่ยเอ่อมันก็สะดวกแล้วก็เริ่มต้นด้วยเงินไม่สูงได้จริง
ค่ะ สรุปก็คือจากที่ดูรีวิวมา เราก็ได้เห็นขั้นตอนทั้งหมดเลยนะคะ ตั้งแต่แลกเงินบาทเป็นดอลลาร์ ซื้อเศษหุ้น เริ่มแค่ ห้า ดอลลาร์เอง แล้วก็ขายหุ้น แลกเงินกลับเป็นบาท แล้วก็ถอนเข้าบัญชีธนาคารไทย ซึ่งมีค่าธรรมเนียมถอน ยี่สิบ บาท
ๆ ครับ ก็น่าจะเป็นข้อมูลที่ดีเลยสำหรับคนที่กำลังมองหาหรือกำลังศึกษาช่องทางลงทุนในต่างประเทศอยู่
ใช่ค่ะ แต่ก็มีประเด็นหนึ่งที่อยากชวนคิดต่อนิดนึงนะคะ คือแม้ว่าแอปมันจะทำให้ทุกอย่างดูง่าย แบบว่ากดกดไม่กี่ทีก็เสร็จ แต่ปัจจัยที่เราอาจจะควบคุมไม่ได้ อย่างอัตราแลกเปลี่ยนที่มันผันผวน หรือความเสี่ยงของตลาดหุ้นเอง
อืมครับ อันนั้นสำคัญเลย
หรืออาจจะมีค่าธรรมเนียมอื่น ๆ อีกหรือเปล่า ที่มันซ่อนอยู่แบบที่เราไม่ได้เห็นชัด ๆ ในรีวิวสั้น ๆ เนี่ยค่ะ
ใช่ครับ พวกนี้เป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาเพิ่ม
ค่ะ คิดว่าสิ่งเหล่านี้แหละค่ะที่นักลงทุนควรจะแบบว่าต้องไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมให้ลึกขึ้นอีก ก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนจริง ๆ นะคะ